สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้นะมาตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ก็ทำฝ้าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ จะใช้เหล็กนะครับ ติดข้างบนเลยนะครับเชื่อมเลยนะ ให้แข็งแรงนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปหนึ่งแผลนะครับ โอ้พุทรานะฮะ ร่วงเป็นแถบนะครับ เพราะว่า เยอะกินไม่ทันนะฮะ ใกล้ จะเป็นจริงแล้วนะครับ ดูลักษณะนะครับอย่างสวยมากนะครับ ติดหางหงส์นะครับ แล้วกินรีนะครับ เหล็กก็อาจจะเหลือนะครับ เหล็กแล้วก็ ไม้อัดนะครับ เป็นตรงนี้นะฮะ นี่ก็ เป็นเหล็กนะเหล็กฉากนะฮะก็ เหลือแค่นี้นะครับ กับตรงนี้นะฮะที่เราติด นะทำโครงสร้างนะเสานะครับ ก็ฝั่งนู้นนะครับก็ ยังเหลือนะครับ ถ้าเหลือก็ถวายวัดหมดเลยนะครับ ว่าพระอาจารย์จะทำอะไรไม่รู้ นะครับน่าจะทำศาลา ก็ได้นะครับ ทำได้หลายอย่างนะฮะ แล้วก็ต้อง ต่อไปก็ต้องมีไฟนะครับ มีไฟติดนะฮะ หนึ่งหลอดนะฮะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ติดแสงข้างบน นะครับ แล้วก็ให้มีแสงสว่าง ตรงทางเข้านะครับ น่าจะโอเค นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับไม่ ไฟฟ้าถึง นะครับ ก็ ตรงทางเข้า อาจจะมืดนะครับ ว่า ผมก็ ไม่ลงมานะครับ ตอนกลางคืนนะแถวนี้นะครับ เพราะว่า กลับไปก็ ทานข้าวนอนอย่างเดียว นะครับ เมื่อเช้านะครับ ก็เห็นอาหลงนอนอยู่นะครับ หน้าบ้านพี่นานะครับ อาหลงก็ไม่ได้มาเถียงลุงศรีแล้วนะครับ ก็ นอนเล่นกับเจ้าแต้มนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ เขาก็ไม่ได้เข้าบ้านนะฮะ อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ในอนาคตผมบอกเลยนะฮะ น่าจะได้ทำบ้านข้างนอกนะฮะ ให้เด็กๆได้นอนนะครับ เป็นที่หลบฝนให้เจ้าแต้ม อาหลงนะครับ ได้นอนนะครับ ผมดูแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าไปก็โดนกัด นะครับ น้องก็ไม่กล้าเข้านะ บางทีก็ วิ่งไปเถียงลุงชี นะครับ วันไหนอาหลงหิวหนักก็ น้องก็จะวิ่งไป เถียงลุงชีนะครับ ทุกครั้งนะครับ ที่น้องหิว นะครับ ผมก็เอาข้าวให้ทาน วันนั้นก็ ตอน สี่โมงเย็น สงสัยไปวิ่งเหนื่อยนะฮะ หิว ได้ยินเสียงรถเขาวิ่งตามผมมานะครับ ผมรู้เลยนะฮะ น้องหิว ใบตาลก็โอ้ยนะครับ หัวอาหารกินเก่งมาก นะครับ ปลา นะครับ น้องก็ กินเก่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ เดินสายไฟ วันนี้ก็มีพัตเตอร์แล้วนะครับ <laughs> แต่มีพัตเตอร์ คงจะไม่บาดนะครับ เหล็กนะครับ เพราะว่าเอาพัตเตอร์มากันไว้แล้วนะฮะ ปูนก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ น่าจะพอนะครับ เจ็ดกระสอบนะครับ เจ็ดกระสอบแปดนะฮะ แปดกระสอบนะครับ ดูนะฮะ คนมาวัดก็หน้าเดิมนะครับ เท่าเดิมนะฮะ ส่วนมากก็มีน้องนะฮะวิ่งนำหน้าใช่ไหมตัวขาวๆนะครับ ดูนะฮะ เขาก็มาวัดทุกวันนะครับ ทุกเช้าเลยนะครับ มาทานข้าวที่วัดนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ก็ขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ